สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาดูเม็ดเรซินนะครับ หรือว่าสารกรองเรซินนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดเหลืองๆเหมือนไข่ปลานะครับ คุณสมบัตินะครับ ดักจับหินปูนและลดความกระด้างของน้ำนะครับ น้ำที่นะครับเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ น้ำบาดาลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอหินปูนเยอะนะครับ พอหินปูนเยอะนะครับน้ำที่เราไปใช้นะครับ มันก็จะ ทำปฏิกิริยานะครับ จับเป็นก้อนนะครับ ก็จะไปอุดตามตามสุขภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝักบัวหัวฉีดชำระนะครับ ทำให้น้ำไหลไม่ผ่านนะครับ เราต้องใช้นะครับตัวเรซินนะครับ ในการกำจัดหินปูนและลดความกระด้างของน้ำนะครับนี่ครับ ในการใช้หินปูนเราก็ต้องมีถังกรองนะครับ นี่เขาเรียกว่าถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ นี่ถังกรองนะครับ เราก็ต้องเติมเม็ดสารเรซินลงในถังนี้นะครับ คือเติมเม็ดสารเรซินลงไปในถังนะครับ ให้ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะครับ นี่ครับ เม็ดสารเรซินเราก็เติมลงในถังนะครับ น้ำก็จะนะครับไหลผ่านเม็ดสารเรซินนะครับ ตัวไหนที่มีหินปูนนะครับ เม็ดสารเรซินนะครับ ก็จะดูดหินปูนไว้จับหินปูนไว้นะครับ ไม่ให้หลุดออกไปนะครับนะครับ น้ำก็จะปราศจากหินปูนนะครับ ผม ใครสำหรับใครที่เจอปัญหาเรื่องนะครับ น้ำบาดาลนะครับ มีหินปูนนะครับ สังเกตง่าย ๆนะครับ สังเกตตามสุขภัณฑ์นะครับของเรานะครับ หรือนะครับ ขันน้ำที่เป็นพลาสติกนะครับมันจะ ใช้ไปนานๆมันจะแข็งนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆเม็ดเกลือนะครับ เม็ดขาวๆนะครับ เกาะตามนะครับเกาะตาม ขันพลาสติกนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ของเรานะครับแหล่งน้ำตัวนั้นก็จะเป็นแหล่งน้ำที่มีหินปูนเยอะนะครับ หรือเวลาเราอาบน้ำแล้วนะครับ เราถูสบู่นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าน้ำที่มีหินปูนนะครับ ถูสบู่นะครับ สบู่ก็จะไม่เป็นฟองนะครับเหมือนว่าเราอาบน้ำไม่สะอาดสักทีเลยนะครับผมนี่ครับสารเม็ดเรซินนะครับผมขอบคุณครับ